วิกฤตเนื้อ โคเนื้อราคาตกต่ำเป็นความสิ้นหวังของเกษตรกรพ่อแม่พี่น้องผู้เลี้ยงงัวบ่น้อ สวัสดีครับผมโคบาลเมืองร้อยเกินนะครับ ตลอดระยะเวลา2ปีที่ผ่านมานะครับปัญหาโคเนื้อนะครับอันนี้คนที่เลี้ยงโคเนื้อนะครับราคาตกต่ำนะครับ เป็นกระแสในโซเชียลนะครับเกษตรกรเรียกร้องให้เร่งแก้ปัญหา มีทั้งการอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎร แต่ความชัดเจนจาก ฝั่งรัฐบาลกลับมีเพียงโครงการโคแสนล้านที่หลายคนได้แต่ถามว่า โครงการส่งเสริมเลี้ยงงัวอีกแล้วบ่ คล้ายๆแมงเม่าบินเข้ากองไฟโครงการกู้เงินเลี้ยงโคขุน เป็นหนี้2 ล้านเพราะร่วมกลุ่ม กู้เงินมาเลี้ยงโคขุน เฮาเคยเลี้ยงแบบชาวบ้านทั่วไปพอมีโครงการ ล้านละร้อยเงิน กู้ดอกเบี้ยต่ำก็เลยกู้มาเลี้ยงบ่คิดว่าจะเจ๊งนะครับ คุณวินัยพัดพรหมนะครับประธานกลุ่มผู้เลี้ยงโคขุนวังหินกล่าวด้วยความผิดหวัง คุณวินัยระบุว่า เลี้ยงงัวแล้วเจ๊งนะครับแล้วก็เป็นหนี้แถมเป็นหนี้หลักล้าน แต่สุดท้ายรัฐบาลก็ยังเป็นความหวังเดียวในการแก้ไขปัญหาให้กับผู้เลี้ยงโคขุนวังหิน บ้านสร้างปะอาวนะครับตำบล บ่อแก้วอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษ แล้วก็ทางกลุ่มเนี่ยก็ได้สะท้อนปัญหานะครับให้กับเครือข่ายเกษตรกรหลักสันติและวิสาหกิจชุมชน ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยที่รวบรวมรายชื่อนะครับและแจ้งยอดหนี้ของเกษตรกร ยื่นต่อนายกรัฐมนตรีเพื่อเร่งแก้ปัญหา โดยขอให้นะครับสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับได้ ซื้อหนี้สินของเกษตรกรจากสถาบันการเงิน เพื่อให้เกษตรกรสามารถผ่อนชำระได้โดยบ่ถูกฟ้องร้องยึดทรัพย์นะครับนี่แหละครับปัญหา เอางัวเพิ่นมาแล้วนะครับเอางัวมาแล้ว เวลาเลี้ยง บ่มีตลาดรองรับหรือปล่อยออกบ่ได้ เมื่อ2ก่อนนะครับทางกลุ่มเนี่ยเขาร่วมโครงการนะครับล้านละร้อยนะครับ รัฐบาลยุคนั้นนะครับมีโครงการให้ธกส.สนับสนุนสินเชื่อส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์ในอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.01 ต่อปี หรือล้านละร้อย และมอบหมายให้กรมปศุสัตว์สนับสนุนการเลี้ยงโคขุนของเกษตรกรนะครับอันนี้จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พร้อมนำบริษัทเอกชนนะครับมาเฮ็ดข้อตกลงนะครับขายอาหารโคนะครับและเขารับ ซื้อโคขุนทั้งหมดจากเกษตรกรส่งขายต่างประเทศ แต่มีทั้งกลุ่มที่ประสบผลสำเร็จและกลุ่มที่ล้มเหลว เกษตรกรส่วนหนึ่งนะครับบอกว่าในขั้นตอน การทำสัญญานะครับบ่แม่นทุกกลุ่มที่กู้เงินแล้วจะได้ดอกเบี้ยต่ำนะครับ บ่แม่น ทุกกลุ่มที่กู้แล้ว ที่ได้ดอกเบี้ยต่ำนะครับอันนี้พวกเขาว่านะครับ พวกเขาตั้งคำถามว่าสาเหตุที่ล้มเหลวเป็นเพราะพวกเขาขาดความรู้และประสบการณ์ในการเลี้ยงโคขุน หรือยังมีสาเหตุอื่น อย่างกรณีที่โครงการกำหนดให้ต้องซื้อวัวจากเอกชนนะครับ ซึ่งนำวัวที่อาจบ่มีคุณภาพมามอบให้นะครับ หมายความว่า ความล้มเหลวที่เกิดจากการเลี้ยงงัวนี่นะครับ มันแม่นเพราะเขาขาดความรู้บ่หรือทางฝ่าย เอกชนนี่ นำงัวที่บ่มีคุณภาพมามอบให้ รวมทั้งอาหารที่เอกชนขายให้เกษตรกร กรณีที่โครงการกำหนดให้ต้องซื้องัวจากเอกชนนะครับ ซึ่งนำงัวอาจบ่มีคุณภาพมามอบให้นะครับบ่ว่าจะเป็น อาหารที่เอกชนขายให้เกษตรกร มีคุณภาพจริงหรือไม่นะครับแม่นบ่นะครับว่าอาหารที่ขายให้เนี่ย มีคุณภาพบ่ ในช่วงปี 2563 ถึง 2564 นะครับ ประเทศไทยสามารถส่งออกโคขุน ไปยังประเทศเวียดนามได้นะครับ ก่อนจะเจอปัญหาสารเร่งเนื้อแดงในปลายปี 2565 เฮ็ดให้เวียดนามระงับการนำโคขุนจากไทยนะครับ แม้ปัจจุบันจะสามารถส่งออกได้ แต่ก็มีจำกัดนะครับ ระเบียบที่เข้มงวดส่งออกได้น้อยลง ราคางัวในประเทศตกต่ำจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ปัญหานี้นะครับส่งผลกระทบต่อกลุ่ม วิสาหกิจชุมชนโค เนื้อต้นน้ำตำบลศรีสำราญอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะครับ แม้เคยเป็นกลุ่มเลี้ยงโคขุนที่ประสบผลสำเร็จ ได้รับรางวัลระดับประเทศนะครับ เคยขายโคขุนได้กำไร แต่ปัจจุบันนี้พวกเขาหยุดเลี้ยงแล้วนะครับ และทยอยขายงัวบางส่วนใช้หนี้ธ.ก.ส.มีเกษตรกรหลายรายนะครับ เผชิญปัญหาขาดทุนจากการเลี้ยงโคขุนนะครับ คุณนิติพงศ์นะครับธัญธรศิริกุลเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวจังหวัดศรีสะเกษเป็นอีกหนึ่งคน ที่ตัดสินหยุดเลี้ยงโคขุนหลังส่งออกบ่ได้ราคาตกต่ำหากเกษตรกรที่ บ่เคยเลี้ยงงัวนะครับ หรือบ่ มีประสบการณ์การเลี้ยงโคขุนแล้วหวังจะประสบผลสำเร็จจากอาชีพนี้ต้องคิดทบทวนดีๆนะครับ บ่เช่นนั้น จะเป็นเหมือนแมงเม่าบินเข้ากองไฟ เลี้ยงโคขุนเอาเงิน ต้องบ่เริ่มด้วยการเป็นหนี้นะครับเพิ่นว่าจั่งซั้น ท่ามกลางวิกฤตราคา โคเนื้อตกต่ำเกษตรกรหลายคนเป็นหนี้จากการกู้เงินมาเลี้ยงงัว แต่ยังมีเกษตรกรกลุ่มหนึ่งร่วมกลุ่มเลี้ยงโคขุนเกรดพรีเมียมมีตลาดรองรับชัดเจน ราคารับซื้อที่แน่นอนตามคุณภาพเนื้อ พวกเขาย้ำถึงปัจจัยความสำเร็จข้อหนึ่งว่าอย่าสนใจคือ การเริ่มต้นเลี้ยงงัวต้องเริ่มจากทุนที่เกษตรกรมี ค่อยๆเรียนรู้ บ่แม่นเริ่มกู้เงินมาเลี้ยงงัว แต่เป็นการเลี้ยงงัวเพื่อเอาเงินนะครับ เพิ่นว่าจั่งซั้นนะครับ โคขุนเกรดพรีเมียมนะครับ ขุนระยะยาว 10 ถึง 12 เดือน ถูกนำมารวมที่คอกกลางของเครือข่ายเกษตรกรฟาร์มโคขุนอมรีฟาร์ม ตำบลปราสาท อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อเตรียมส่งขายให้กับเกษตรกรเครือข่ายโคเนื้อจำกัด จังหวัดนครปฐม วันส่งโคขุนคือวันแห่งความสุขเต็มไปด้วยรอยยิ้มของเกษตรกร พวกเขาบอกว่าแนวทางสำคัญในการเลี้ยงโคขุนนะครับ หรืองัวขุนของกลุ่มคือจะบ่ให้เกษตรกรกู้เงินมาลงทุนเลี้ยงโคขุนนะครับ แต่จะแนะนำให้ปรับเปลี่ยนวิธีที่เคยเลี้ยงงัวแบบพื้นบ้าน ใช้ทุนที่มีทำคอกง่ายๆ ปลูกแปลงหญ้า เฮ็ดกากมันเอง ยีสต์สาโทผสมอาหารข้นเพื่อลดต้นทุน เรียนรู้จากการเลี้ยง 1 ถึง 2 ตัวก่อนนะครับ เมื่อประสบผลสำเร็จจึงค่อยๆขยายคอกเพิ่มจำนวนโคที่จะนำมาขุน ในช่วงที่ราคาเนื้องัวตกต่ำแบบนี้นะครับ ถือเป็นโอกาสทองที่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคขุนพรีเมียม ที่ไปเลือกซื้อโคตามตลาดนัดโคกระบือนะครับ สายพันธุ์ชาโลเล่ แองกัส บราห์มันเลือดสูง ซึ่งช่วงนี้ราคาถูกมากนะครับ ซึ่งตัวละ 15,000 บาทนะครับ นำมาขุน 10 เดือน หักต้นทุนได้นะครับ น่าจะได้กำไรถึง 20,000 ถึง 30,000 บาทต่อโตนะครับ ถ้าเลือกดี เครือข่ายเกษตรกรฟาร์มโคขุนนะครับ อมรีฟาร์ม จังหวัดศรีสะเกษ มีสมาชิกกว่า 120 ครัวเรือน มีเงินหมุนเวียน และในชุมชน 40 ล้านบาทต่อปี เริ่มเลี้ยงโคขุน ตั้งแต่ปี 2560 นะครับ งัวที่เลี้ยงอย่างประณีตนะครับ จากความตั้งใจของพวกเขา กลายเป็นเนื้อพรีเมียมที่เป็นที่รู้จักในตลาดภายในประเทศ ภายใต้แบรนด์แม็กบีฟนะครับ เป็นการเลี้ยงงัวที่มีตลาดนำชัดเจน สร้างรายได้อย่างต่อเนื่องและอาชีพที่มั่นคงให้กับเกษตรกร เพิ่นว่าจั่งซั้นนะครับ โครงการนะครับที่โครงการโคแสนล้านตัวต้องบ่แม่นโคแสนสาหัสนะครับ อันที่เคยมีภาพตัดต่อของลิซ่านะครับ น่าจะประสบผลสำเร็จ เพิ่นว่าจั่งซั้นนะครับ ให้คิดทบทวนนะครับ การเลี้ยงโคขุนนี่บ่แม่นเรื่องง่ายนะครับ แล้วก็นโยบายต่างๆ เราต้องคิดให้ดี การลงทุนนั่นนะครับ การลงทุนนั่นนะครับ บ่แม่นว่าจะกู้หนี้ยืมสินมานะครับ สำหรับมื้อนี้โคบาลเมืองร้อยเกินก็มาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังเพียงเท่านี้นะครับ